ไปแล้ว ถ่ายรูปเนี่ย
อีกจะคนหมดเลย อีกแล้วไปเอาติปละคุณแม่เขาจะเอินไปเอาติป จะคน ไปเอาติป
ขอบคุณครับ ครับ เอาติปเอาติป ครับ ขอบพระคุณแม่ฮักที่ไม่ประสงค์นามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปไอ้คู่สี่คนประดุกอุย
อ่า
นะ เอาเร็ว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 
ห่วย
ไอ้ไอ้ไอ้ถ่ายรูปไอ้นะ
เออคือเป็นแนวนี้
ถ่ายรูปไอ้นะไอ้พวก อาจารย์นักดนตรีครับโรเปลติฟครับอาจารย์
จานเอาติปเอาติปครับผม
ทุกคนเลยครับอาจารย์นักดนตรี
ทุกคนเลยครับ
ทุกคนเลยครับ มามามา ไอ้อัน
ไปไปไป
ไอ้ก็ก็นี่อันอย่าถือปุ่มอย่าถือปุ่มเด้อ
ไป
อืม
ไม่อย่างขึ้นมา เฮ้ยอย่าไปจับปุ่มมันอย่าไปจับปุ่มมันนี่ปุ่มนี่นะนี่นี่มือมองรถเสียงรถเสียงนี่
คนติดให้ไอ้นะ
มันเริ่มไม่ไป เออโอเค มามา
ไปไปนี่ไป นี่ไป ไปเร็วๆ
ห้ามเพิ่นท่านได้ปิดไฟได้ไหม
เต็มตัวบอกด้วยไง
เอาเอาแล้วแต่สิไทย
ถ่ายขึ้นถ่ายเต็มคนรัวๆไปเลย
กดปุ่มสีขาวได้ละไทยน่ะ
ไปแล้ว
เห็นไหนปะ
เห็นเห็นเห็น
เจ้าเห็นยังนะเจ้ายิบอีหยังนั่น
เอาเร็วเร็วเร็วเขาจะ
ไปเลย ไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้องขวัญน้องขวัญพาไปต่อไปไปต่อเอาอีกจักอันรอบนึง
บ่ได้บ่ได้
เอาบ่ เออ ไปต่อต่อคิวเอาอีกกด
อันนี้อาจารย์ได้ดีป่ะเนี่ย
อาจารย์นักถือตีตัวนี้ แมน เล่นบังกะลุง
ไม่ได้ครับ นี่เลิกว่าแจ้งกันเลย อยู่ให้มันจบ
ครับ พ่อนนท์นะครับผม ใช่ล่ะ รัตนาพรไปได้กินข้าวแซ่บเนาะช่วงนี้ ฮึดฮึดฮึด ฮึดฮึด ครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ